เมื่อโลกก้าวไปไกลเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบก้าวกระโดด ทุกอุตสาหกรรมเดินหน้าสู่การพัฒนาจากจุดเริ่มต้นสำคัญ มองจุดเล็กให้ก้าวไปสู่เป้าหมายขนาดใหญ่ด้วยการวิจัยและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พร้อมเจาะลึกพูดคุยเรื่องราวงานวิจัยที่ตอบโจทย์สังคม เศรษฐกิจและการพัฒนาชุมชน รวมถึงการผลักดันและสร้างผู้ประกอบการในประเทศให้เพิ่มขึ้น เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันระดับสากล โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยและพัฒนา ติดตามได้ใน Research Focus ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ แปดนาฬิกา ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Research Focus นะครับ ที่จะมาโฟกัสงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนะครับ โดยผมครับ รองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับ แปดโมงเช้านะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ Innovation for Life นะครับ นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับ จัดทำโดยสถานีวิทยุร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เราจะมาโฟกัสเรื่องราวงานวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กลวงนะครับ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ จากโพลิเมอร์นะครับ รีไซเคิลนะครับ เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณรงค์ชัยโอเจริญ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ช้างแล้วกันนะครับ พี่ช้างนะครับ เอ่อ อาจารย์ณรงค์ชัยของเรานะครับ วันนี้นะครับ อยากจะให้อาจารย์ช้างนะครับ ช่วยอธิบายหน่อย ผลิตภัณฑ์กลวงคืออะไรครับ ไม่ใช่สมองกลวงนะ
อ่าไม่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 ใช่ครับ
เออ มันคืออะไร
ไม่ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์กลวงคืออะไรครับ
ครับไองานของผมที่พูดถึงผลิตภัณฑ์กลวงในที่นี้หมายถึงตัวผลิตภัณฑ์พลาสติกนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่มีลักษณะภายในกลวง ก็ตัวอย่างที่เห็นในชีวิตประจำวันง่ายๆก็ขวดน้ำอะครับ
ขวดน้ำ
อ่าขวดน้ำขวดน้ำถังน้ำครับข้างในมันจะกลวงก็คือ
กลวง
มันปิดมีทางเข้าทางเดียวและข้างในสามารถเก็บของเหลวไว้ได้
เออ ครับ
นั่นแหละครับผลิตภัณฑ์กลวง
อ๋อ นั่นคือเป็นผลิตภัณฑ์กลวง
ครับ ครับ
แล้วทีนี้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงครับ
มันเป็นงานวิจัยของผมนะครับงานวิจัยของผมผมสอนมาทางด้านเกี่ยวกับทางด้านกระบวนการขึ้นรูปพลาสติก
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็เลยสนใจเป็นพิเศษในช่วงหลังก็คืองานเกี่ยวกับเรื่องการรีไซเคิลพลาสติก
ครับ
คือผมต้องเรียนก่อนว่าพลาสติกเนี่ยจุดเด่นของพลาสติกเลยเนี่ยคือ
ครับ
มันสามารถรีไซเคิลได้
อา
ครับเพียงแต่ว่าในในการใช้งานมันในชีวิตประจำวันจริงๆของเราเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านเราเองเนี่ยการรีไซเคิลมันยังถูกใช้งานน้อยมาก
ครับ อืม
ครับก็เลยทำให้ผมสนใจเป็นพิเศษครับก็เลยกลับมาทำเป็นงานวิจัยที่จะเอาพวกวัสดุรีไซเคิลเนี่ยครับกลับมาทำขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
อา
ครับแล้วก็ไปเน้นที่ผลิตภัณฑ์กลวง
อา
ครับ ก็ไอ้ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์กลวงก็เพราะว่ามันเป็นกระบวนการขึ้นรูปพลาสติกด้วยวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ได้ลักษณะผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับ
อา ครับ ไอ้ตัวเศษ วัสดุที่เราเอามาใช้เนี่ยรีไซเคิลเนี่ยเป็นพวกไหนบ้างครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ช่วยแชร์หน่อยเผื่อผู้ชมทางบ้านมีเยอะ
ครับ ครับ ผม ผม ผมต้องเรียนอย่างงี้นะครับ
อ่า
เริ่มต้นเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ย
ครับ
ขยะพลาสติกที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันเยอะมาก
โอ้เยอะมากนะถุงพลาสติกขวดพลาสติกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
นะครับเยอะมาก ใช่ครับๆเขาเขามีผมจำได้ว่ามี มีคนเคยทำสถิติเอาไว้ว่า
ครับ
ต่อคนต่อวันของคนไทยเนี่ย เราผลิตขยะพลาสติกกันประมาณสัก สอง กิโล
สองกิโล
อ่า คิดเป็นน้ำหนักนะครับ โดยประมาณเนี่ย
แต่ยกเว้นผมนะผมไม่ผมไม่ผลิตนะ
อา ๆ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  ไม่ ไม่ไม่ครับ
เออ <chuckles> สองกิโล
คือหมายถผม ผมหมายถึงว่า
เออ
เราใช้แล้วก็ทิ้งนะครับ
อืม อ่า
โดยเฉลี่ยเนี่ย อย่างพวกขวดน้ำ
ถุงพลาสติก
พวกซองอา นั่นแหละครับ พวกผลิตภัณฑ์
โอ้ถึงสองกิโลเลยเหรอครับ
ครับพวก packaging เขาบอกโดยเฉลี่ยโดยประมาณครับ สองกิโลต่อคนต่อวันครับ
คนละสองกิโล
สอง กิโลต่อคนต่อวันโดยประมาณ
โอ้โห
แต่ในขณะที่เราเอากลับมารีไซเคิลใช้จริง ๆ เนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่ง
น้อยมากน้อยมากครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมมันถึงไปเกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายขยะพวกนี้พอเวลาถูกทิ้ง มันก็จะถูกสะสม
อ่า กองเป็นภูเขาเลย
อาใช่ครับ ๆ แล้วปัญหาในเรื่องของการทิ้งขยะพลาสติก คือมันกำจัดยากครับ มันกำจัดยาก
กว่าจะย่อยสลาย
ถูกต้องครับมันอ่าเป็น
มันเท่าไหร่ครับเป็นร้อยปี
ร้อย ปีครับ ใช่ครับมันสามารถสะสมอยู่ในธรรมชาติได้เป็นร้อยปีอา
โอ้โห ตายแล้วตายอีก
นั่นสิครับ
ตายแล้วตายอีกยัง
นั่นสิครับ
ยัง
เรา เราทิ้งเราทิ้งกันวันนี้
ยังไม่มา อ่า
มันอยู่ได้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานน่ะครับ
รุ่นหลานรุ่นเหลนเลย
อ่า ไปขุดมันขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักอยู่ครบ ไม่ได้หายไปเลยครับ
ไม่ได้หายไปไหนเลยไม่ย่งไม่ย่อยเลย
ครับก็เลยเลยอันนี้เลยเป็นที่มาว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราเอากลับ สามารถเอามัน เอาตัวขยะพวกเนี้ย
ขยะพวกนี้
กลับมาขึ้นรูปใหม่
อ่าให้เป็นประโยชน์
อ่า มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ อา
อ่า
มันก็สามารถลดปริมาณขยะที่จะไปสะสมได้ อ่า
อืมมันนี่เป็นที่มาเลยนะ
ได้ครับ เลยเป็นที่มาของโครงงานครับ
แล้วพลาสติกประเภทไหนที่ทางอาจารย์เอามาใช้ครับ
อ่า ถ้าเรา
มีกี่ชนิดก่อนเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจ
อ่าถ้าถ้า ใช่ครับ ถ้าถ้าแบ่งง่าย
ขยะพลาสติก
ๆ นะครับ
ครับ
ถ้าเราแบ่งกันง่าย ๆ
ครับ
อ่า ขยะพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะมีอยู่ สอง กลุ่ม
อ่ะกลุ่มแรก
กลุ่มแรกก็คือเป็นพวกพลาสติกทั่วไป
เช่น
ถ้วยถังกะละมังหม้อนะครับอา
ถ้วยถังกะลังหม้ออ่าว่ามาอ่า
ๆ ทั้งหลายเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแยกย่อยอีกทีว่า
อ่า
ไอ้พวกนี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้วยถังกะลังหม้อคืออะไรบ้างอ่า
อ่า แต่อีกพวกหนึ่งคือพวก อ่า พลาสติกอุตสาหกรรม
พลาสติกอุตสาหกรรม
อ่า ไอ้พวกนี้การใช้งานมันจะอายุการใช้งานนานกว่า
อ่า คืออะไรบ้าง
อ่า อย่างเช่น เอาไปทำชิ้นส่วนรถยนต์
อ๋อ อืม
ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกนี้เรา
ครับ
เราไม่ได้ใช้แล้วทิ้งมันในทันที
ครับ
ปริมาณที่มันสะสมในธรรมชาติมันก็เลยยังไม่มากเท่าไร
ครับ
อ่า แต่ไอ้ที่เราใช้เป็นพวกบรรจุภัณฑ์
อ่า
ของใช้ในชีวิตประจำวัน ไอ้พวกใช้ทั่วไปนะครับ
อ่า
ที่ผมบอกถ้วยถังกะละมังหม้อเนี่ยพวกนี้คือเยอะมาก
อ่า
เพราะว่าเราใช้แล้วเราทิ้ง
อ่าฮะ เราใช้แล้วก็ทิ้ง
ครับ ใช่ครับ ซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยครับ
อ่า
ถ้าเราว่ากันตาม อ่า อ่า ตาง ทางเทคนิคทางวิชาการนะครับมันบอกว่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด
อ่าครับ
หก ชนิดใหญ่
ครับ
อ่า หก ชนิดใหญ่ผมหมายถึงว่ามาตามสัญลักษณ์รีไซเคิล
อ่า
ตั้งแต่หมายเลข หนึ่ง ถึงหมายเลข หก
หนึ่งคืออะไร
อ่า หมายเลข หนึ่ง คือพวก พี อี ที เพชรนะครับที่เราเรียกเพชร
พี ทีเพชรอ่า P
ขวดน้ำอะครับขวดน้ำ
พีอีที เพชร
อ่า เพชร นั่นคือพวกแรกเลย
ขวดน้ำนะฮะขวดน้ำ
อ่าสัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลข หนึ่ง
อ่า
อ่า ตัวที่ สองคือเป็นพวก
ครับ
อ่า โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง ไฮเดน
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 อ่า
พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปทำเป็นขวดใส่สารพัดสารเคมีในห้องน้ำอะครับ
อ่าพวก
ไอ้พวกน้ำยาล้างห้องน้ำ
ไอ้ขวดเป็ด
อา
อ่า
น้ำยาล้างห้องน้ำแชมพู
อ่า ครับ
conditioner อ่าสบู่เหลวอะไรพวกนี้เป็นขวดทึบแสง
ทึบแสงอา
ครับ กับอีกอีกพวกหนึ่งที่ทำจาก high den และใช้ในชีวิตประจำวันเยอะๆก็พวกถุง
อา
ถุงพลาสติกครับ
ถุงถุงพลาสติก อา
แต่เป็นพวกถุงนี่นะครับ เป็นพวกถุงแกง
อา ถุงแกงถุงร้อนถุงร้อน
อ่าถุงร้อนถูกต้องครับเป็นพวกถุงร้อน
ถุงร้อนอาถุงร้อน อันนั้นก็เป็น
ซึ่งซึ่งอันนี้ผมผมจำได้ว่าผมเคยเคยทำอ่าคลิปบรรยายไปครั้งหนึ่งแล้ว
High Den
เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยครับ
เดี๋ยวไปติดตามชมอาเดี๋ยวจะอา
อ่าอ่าอ่าไอ้พวกถุงร้อนเนี่ยว่ามี มันมีถุงร้อนสองชนิด
อา
อ่าถุงร้อนใสกับถุงร้อนขุ่น
อาถุงร้อนใส่ถุงร้อนขุ่น
อ่า ไอ้พวก high density polyethylene เนี่ยคือเป็นพวกถุงร้อนขุ่น
อา อาถุงร้อนขุ่น
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวถุงร้อนใสจะมีอีกพวกหนึ่งนะครับ
อา เอาที่ สามแล้ว
ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นอ่าที่เราเรียกติดปากว่า
อาที่สาม
พี วี ซี
พี วี ซี
อ่า polyvinyl chloride อ่าใช่ครับ
ท่อพี วี ซี อ่า ตัวนั้นเลย
อ่าแต่ว่าในชีวิตประจำวันมันไม่ได้มีแค่ท่อครับ
อา อา มีอะไรบ้างครับ?
อ่าส่วนใหญ่เนี่ยคือพลาสติกที่ใสและนิ่ม
อา
ถ้าเราไปเจอพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม
ใส
ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ซองใส่ดินสอ
อา
อ่ากระเป๋ากระเป๋าถือผู้หญิง
นิ่มๆนิ่มๆ ใช่ไหมที่นิ่ม ๆ ใช่ไหมครับ?
อ่ากระเป๋าถือผู้หญิงที่นิ่มๆ
อา
และมันใสนั่นแหละครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นพวก พี วี ซี
พี วี ซีอา
ครับอีกอีกอ่าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็อย่างเช่นพวกสายยาง
ที่สี่ อา อ๋อ สายยางอา
อ่าพวกสายน้ำเกลือสายเลือด
สายยางใสๆ อืม
ถุงน้ำเกลือ
อา
อ่าพวกนี้ทำจาก พี วี ซี หมด
พี วี ซี หมด
ใช่ครับ
อา
อันนี้สายยางรีไซเคิลหมายเลขสาม
ครับครับ
ส่วนหมายเลขสี่ก็จะเป็น
อืม
low density polyethylene polyethylene ความหนาแน่นต่ำอ่า
อา Loden Loden อา
พวกนี้ก็ถุงหูหิ้ว ถุงก๊อบแก๊ปอะครับ
อา ถุงก๊อบแก๊ปถุงหูหิ้ว
อ่าถุงก๊อบแก๊ป
เอาไปตลาด
รวมไปจนถึงกระทั่งพวกถุงเย็น ถุงโค้ก
อืม
ถุงใส่น้ำอัดลม ถุงใส่น้ำแข็งอ่า
อาๆ ๆ ๆครับ
นะครับ อันนั้นคือพวกกลุ่ม low den
ๆ Loden
อ่าส่วนพวกที่ห้านี่คือพวกโพลีโพรพิลีน
ที่ห้า อา มันคืออะไร?
อ่า ไอ้นี่โพลีโพรพิลีนนี่จิปาถะเลยครับ
ครับ อา
ทุกอย่างใน เซเว่นอีเลฟเว่นที่เข้าไมโครเวฟได้ทำจากโพลีโพรพิลีนทั้งหมด
Polypropylene
อ่ากล่องข้าวซองไส้กรอก
อา อา
อะไรก็ตามที่พนักงานเซเว่นเข้าเอาเข้าเว็บนั่นแหละครับโพลีโพรพิลีน
ที่เข้าเว็บได้ เป็นกลุ่ม ห้า
ครับกลุ่มที่ห้า
อา
ซึ่งไอเนี่ยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ทำถุงร้อน
อา
แต่คราวนี้จะเป็นถุงร้อนแบบใส
อาๆๆ
อ่าถ้าเราไปเจอถุงร้อนถุงก๋วยเตี๋ยวที่มันใส
ครับ
อ่านั่นเดาไว้ได้ครับว่ามันทำจากโพลีโพรพิลีน
ครับ
อ่าส่วนตัวชนิดสุดท้ายก็คือโพลีสไตรีน
สุดท้ายที่หก อา Polystyrene
อ่าโพลีสไตรีนนี่คือจะเป็นพวกพลาสติกที่แข็งและเปราะ
อาเช่น
อ่า อ่ายุคหนึ่งเราใช้ทำเยอะๆเลยก็คือไอ้พวกปกเทปปกซีดีครับ
อ๋อ
อ่ากระจกเทียม
อุ๊ย เกิดไม่ทัน
อ่า อ่า
ผมเกิดไม่ทัน
ปัจจุบันยังมีใช้อยู่บ้างอ่าถ้าถ้าปัจจุบันถ้าจะหาง่ายๆก็พวกช้อนที่ใช้แล้วทิ้งครับช้อนตักไอติม
<laughs> เออ อา ช้อนตักไอติมเป็นพลาสติก
อ่าช้อนตักไอติมที่ใช้แล้วทิ้งไอ้ช้อนกันเล็กๆอ่า
เปราะๆอะนะ อา
ตักปุ๊บ
อา
ป๊อกหักอ่านั่นแหละครับเดาได้เลยถ้าแข็งและเปราะเนี่ย
อา
โพลีสไตรีน
ก็คือกล่องซีดีนั่นเอง
อ่าอ่านั่นนะครับกล่องซีดีใช่ครับใช่ครับอันนั้นก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง
อาถ้าถ้าเกิดทันนะ เออ ครับ
นะครับนอกจากนี้โพลีสไตรีนจะใช้ทำอีกก็เป็นพวกอ่าโฟม
โฟม
อ่าแต่เป็นโฟมกล่องข้าวนะครับ โฟมที่เป็นกล่องข้าว เขาเรียกว่าเป็น
โฟมกล่องข้าวอ๋อ
อี พี เอส เป็นโพลีสไตรีนแบบขยายตัว เพราะเขาเขาอัดแก๊สเข้าไป
อา อา ก็เป็นโฟมใส่ข้าว
อ่า อ่าซึ่งพวกนี้เอามารีไซเคิลได้เหมือนกัน
อาๆ
อ่า นอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกไอ้ฝาแก้วกาแฟที่เป็นฝาเรียบอะครับ ไม่ใช่ฝาโดม ถ้าฝาโดมจะเป็น
อา
PET จะเป็นสัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขหนึ่ง
อาๆอา
แต่ถ้าเป็นฝาเรียบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไอ้แก้วกาแฟเนี่ยจะเป็น
อาๆ อา อา จะเป็นชิ้นที่หก
โพลีสไตรีนครับครับ
อา
ส่วนสัญลักษณ์รีไซเคิลจริงๆเนี่ยมันจะมีหมายเลขเจ็ดอีก
มีย่อย
แต่หมายหมายเลขเจ็ดเนี่ยมันหมายถึงนอกจากหกชนิดแรกเนี้ย
ครับ
รวมกันให้ใช้หมายเลขเจ็ดทั้งหมด ถ้าไม่ใช่หกตัวแรกเนี่ย
อืม ไปเจ็ดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกชนิดไหนก็ตามให้ใส่สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขเจ็ด
ไปเจ็ดเลย อืม
ซึ่งอันเนี้ยครับผมเคยมีคำถามไปถามอาจารย์ผมตอนผมไปเรียน
อา ครับ
ผมก็สงสัยมากว่าพลาสติกบนโลกเนี่ยมันมีเป็นร้อยชนิด
อา
ทำไมมันมีสัญลักษณ์รีไซเคิลแค่เจ็ดเบอร์
อา
อ่าอาจารย์ผมเขาบอกว่าถ้าเราสามารถแยกไอ้หกชนิดแรกไปได้
ก็จบแล้ว
อ่าขยะบนโลกหายไปครึ่งหนึ่งครับ
อา
อ่าแกบอกงั้นเพราะว่า
ครับ
ในชีวิตประจำวันไอ้หกเบอร์แรกเนี่ยเราใช้เยอะมาก
อา แล้วก็รีไซเคิลได้
ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เลยเป็นเป้าของโครงงานวิจัยเรา
อา
ที่เราจะเอาไอ้หกตัวแรกเนี้ยมารีไซเคิล
ของอันนี้ เอามารีไซเคิล
อ่าแต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ
ครับ
เพชรหมายเลขหนึ่งเนี่ย
อา
มันมีราคา ขวดเพชรเขามีคนรับซื้อ
โอ้ มีคนรับซื้อ
อ่าเอาไปทำเส้นใยครับเอาไปทำเส้นใย
อา
เส้นใยสังเคราะห์ เส้นใยโพลีเอสเตอร์
ไม่มาถึงเราแน่นอน
มาไม่ถึงเราแน่นอนซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยไม่ได้สนใจ
อา อา ตัดทิ้งไป
ฉะนั้นเรามาสนใจ อ่า เรามาสนอ่า
เพชรตัดทิ้งอา
เรามาสนใจตัวอื่น
อา
เพชรเนี่ยจะมีมาถึงมือเราก็จะเป็นพวกแก้วน้ำครับ
แก้วน้ำ
แก้วกาแฟครับ
อาแก้วกาแฟแก้วพลาสติกกาแฟ
แก้วแก้วแก้วกาแฟ อ่า แต่แก้วพลาสติกกาแฟเนี่ยมีหลายชนิดอีก
แก้วเพชร อา
มีทั้งเพชร มีทั้ง พี พี
ครับ
อ่า เนี่ยยังมีอีกหลายชนิดต้อง ต้องแยก ต้องดูสัญลักษณ์รีไซเคิลให้เป็นนะครับ
ครับ
อ่า ส่วนหมายเลขสองเนี่ยไฮเดนเนี่ย
อา
อันเนี้ยเป็นตัวที่เราสนใจ
อา เป็นที่เราสนใจ
อ่าที่ตัวที่เราสนใจเพราะว่าไอ้ขวดทั้งหลายที่เป็นขวดทึบแสงเนี่ย
อา
มันสามารถเอามารีไซเคิลได้เหมือนกัน
อา
และไอ้ตัวที่มี
ขวดสารเคมี
อ่า ตัวที่ใช้เยอะอีกอันหนึ่งคือฝาขวดครับ
อา อา ฝาขวด
ฝาขวด ฝาขวดน้ำดื่มเนี่ยนะครับ ฝาขวด
ฝาขวดนี่ก็เป็นอันที่สองไหม?
ฝาขวดเพชร ใช่ครับ เป็นตัวที่สองเป็นไฮเดน
อาเป็นตัวเป็น High-end อา
ครับ แล้วก็ตัวที่สามที่เราเอามาสนใจในงานของเราเป็นพิเศษเลย
อา
ไม่ใช่ พี วี ซี ครับ
พี วี ซี ไม่ใช่
พี วีซี พี วี ซี เนี่ยมัน มันค่อนข้างรีไซเคิลยาก เพราะว่ารีไซเคิลแล้วมันสมบัติมัน
อา
drop มาก ซึ่งอันนี้ อันนี้จาก จากงานวิจัยที่เราทำอ่าใช่ครับ
จากประสบการณ์อืม ครับ
เราพบว่ารีไซเคิลมันแล้ว property มัน drop ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ มันก็เลยต้องมีการปรับปรุงอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ
อาครับ
แต่ตัวที่เราเอามาทำแล้วมัน work มากๆเนี่ย มันก็มีตัวแรกเนี่ยคือฝาขวดน้ำ
ฝาขวด
ที่เป็นไฮเดน
อาที่เป็น High-end นะครับ
ใช่ครับ อันที่สองคือหลอดกาแฟครับ
หลอดกาแฟ โอ้โฮหลอดกาแฟที่เราดูดอยู่นี่นะ
หลอดกาแฟจะเป็น อ่านั่นแหละครับ ส่วนใหญ่
สี ๆ เนี่ยนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นโพลีโพรพิลีนครับ
อืม อาๆ
อ่า ซึ่งอันเนี้ยโอเค สามารถรีไซเคิลได้อ่าแล้วมา
สองอันแล้วอาอันเนี้ย สองอันแล้ว
แล้วมาขึ้นรูปผลิตภัณฑ์กลวงได้ด้วย
ฝา ฝา อ่า ฝาขวด
ครับ กับหลอดกาแฟ
หลอดหลอดกาแฟ อ่ามีอะไรอีกครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ ที่เอามา
อ่าส่วนตัวอื่นเนี่ย สามารถเอามารีไซเคิลได้หมดแต่
ครับ
มันเตรียมยากครับ
มันเตรียมยาก
มันเตรียมยากอย่างพวกพวกถุงพลาสติกทั้งหลายเนี่ยเตรียมยากมากเพราะว่าไอ้พวกนี้เวลาเราเอาไปใส่ในเครื่องบด
อา ครับ อา
มันมักจะไปพันแกนใบอ่ามันมันเนื่องจากว่ามันมันอ่อนนะครับ
มมันจะพัน มันจะไปพัน อา
มันมันบดได้ยาก
อา มันบดยาก
มันไม่เหมือนพวกฝาขวดที่เป็นพลาสติกแข็งหรือหลอดกาแฟที่เป็นพลาสติกแข็ง
มันแข็งมันก็ บดได้เลย
อ่าพวกนี้บดง่ายกว่าครับ
อา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝาขวดกับหลอดกาแฟเนี่ยที่มันผ่านการใช้งานมาแล้ว
อา
มันสกปรกน้อยครับ
อ
มันไม่ค่อยสกปรืกมันทำความสะอาดง่าย
ม มันไม่ค่อยสกปรก
อ่ามันทำความสะอาดง่ายมันไม่เหมือนถุง
มันไม่เหมือนถุง
อ่า
ผ่านอะไรมาก็ไม่รู้โอ้
ถุงแกงเนี่ยโอ้โห โอ้ย
ต้องมาล้างก่อน
ใช่ครับใช่ครับนั่นนั่นนั่นทำให้ขั้นตอนเราซับซ้อน
มาล้างเสร็จ โอ้ยาก ซับซ้อน
อ่าเราก็เลยจากจากอ่าประสบการณ์งานวิจัยของเราเนี่ยเราพบว่าเอ่อพวกตัวฝาขวดน้ำพวกตัวหลอดกาแฟเนี่ยอ่า
เออ น่าจะ work กับงานเรา
อ่าใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ถ้าไปตามจากงานวิจัยผมนะครับเราจะพบว่าจากขยะหลายชนิดที่เรามามาศึกษาเรื่องการรีไซเคิลเนี่ยเราพบว่า
ครับ ครับ
property ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อ่าการรีไซเคิลเนี่ยจะทำให้สายโซ่โมเลกุลมันสั้นฉะนั้นสมบัติทางกลมันจะ
อืม
drop ลง
อา
แต่ในกลุ่มของฝาขวด
ครับ
กับกลุ่มของหลอดกาแฟนะครับเราพบว่าถ้าเอาไปเทียบกับวัสดุเกรดอุตสาหกรรมที่ใช้ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์กลวงอยู่แล้ว
หลอดกาแฟ เป็น ร้อยเอา
อ่า อ่าที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วใช่ครับของใหม่อ่า
ก็แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย High Denmark สดใหม่
อ่าเราเอารีไซเคิลในกลุ่มพวกเนี้ยพวกฝาขวดกับพวกหลอดกาแฟไปเทียบเนี่ย
อืม มาเทียบกันเป็นไงครับ?
อ่า สมบัติได้ใกล้เคียงกันครับ
ก็
สมบัติทางกลผมหมายถึงความแข็งแรง
ต้องบอกว่าถ้าถ้าอันนั้น ร้อย อันนี้ก็ เก้าสิบเก้า
อ่านั่นแหละครับสูสีเลย
สูสีเลย
อ่าสูสีเลยอ่า
อาสูสีเลย
ครับขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมมันได้ดีขนาดไหนสะอาดไหม
อา ดีขนาดไหน สะอาดไหม
มีการปนเปื้อนไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกอันนั้น
อา บดได้ดีขนาดไหนเออ
ใช่ครับ นั่นอันนั้นคือจะเป็นปัญหาของพวกงานรีไซเคิล
ครับ
งานรีไซเคิลอย่างที่บอกว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้ว
อืม
เราไม่รู้ว่ามันปนเปื้อนอะไรมาบ้างฉะนั้นก่อนจะมาถึงมือเราอ่าทำความสะอาดไหมอ่าอย่างเงี้ยครับมันผมนึกบอกว่าอันนี้มันก็ค่อนข้าง
อา มันต้องทำความสะอาดก่อนอา
sensitive เหมือนกัน
ถ้าเราแบบ
ครับ
แบบเอามาดุ้น ๆ เลย ได้ไหม?
มันก็ได้ครับแต่ว่า property property มันพูดยากสมบัติทางกลมันพูดยากมันจะแข็งแรงเหมือนอย่างที่เราคาดหรือเปล่าอันนี้เราเราก็การันตีไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ต้องทำความสะอาดเลย อืม เออ เราไม่รู้ไม่สามารถการันตีได้
ใช่ครับแต่ถ้าเราควบคุมความสะอาดของมันได้ดีพอ
อา
อ่าพวกฝาขวดน้ำกับพวกหลอดกาแฟเนี่ยจะเอามาขึ้นรูปแล้วได้สมบัติผลิตภัณฑ์ค่อนข้างดี
อืม ครับ
อ่าซึ่งปัจจุบัน
ครับ
มีภาคอุตสาหกรรมทำแล้วมีคนเอาไปใช้แล้วครับ
อา เอา เอาไปทำอะไรครับ?
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ใช้งานกลางแจ้งครับ
อืม
ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ในสวนเก้าอี้กระถางต้นไม้อะไรพวกนี้ครับ
อา อา
เพราะว่าอ่ามันมีกฎหมายนะครับกฎหมายบ้านเราเนี่ย
อืม
ไม่อนุญาตให้ใช้พลาสติกรีไซเคิลมาทำพวกบรรจุภัณฑ์น้ำเครื่อง
โอ้ ก็คือคือ
ของเหลว
คือบังคับไว้
ใช่ครับ พวกน้ำดิบเนี่ยเอามาใส่ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าต้องใช้วัสดุใหม่เท่านั้น
ไม่ว่า ไม่ว่าจะกินหรือจะอาบ
ใช่ครับเพราะเขากลัว
บริโภคอุปโภค
งานการเกษตรยังไม่ได้เลยครับ
เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกันอีก
ใช่ครับเพราะเขากลัวว่ามันจะเกิดการปนเปื้อนซึ่งมันบอกไม่ได้อย่างที่ผมบอกว่า
อืม มันเป็นจริงไหม เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย
อ่ ผมต้องเรียนอย่างงี้ครับว่าโดยโดย
เรียนใครครับเรียนรัฐบาลหรือเรียน
อ่าเรียนเรียนผู้ฟัง
อ๋อ เรียนผู้ฟังนึกว่าเรียนผมเรียนผมผมผมเรียนผม
อ่าผมต้องเรียนอย่างงี้อ่าผมต้องเรียน ผม
ผม ผมตอบไม่ได้นะ
อ่าผมต้องเรียนอย่างงี้ว่า
ครับ เออ
ถ้าถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเอาไปใช้งานกันจริงๆเนี่ย
เออ ครับ
การขึ้นรูปพลาสติกพวกเนี้ยมันผ่านความร้อนอีกที
อา
อ่าให้มันเปลี่ยนสภาพจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลวใหม่
ครับ
ฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดมันจะปนเปื้อนอะไรก็ตาม
อืม
มันมันมันไปกับของเหลวหมดแล้วครับ
ใช่
อ่า
อา
ฉะนั้นเวลาเราทำกลับให้มันแข็งขึ้นมาใหม่เนี่ย
อา
มันไม่ค่อยมีอะไรหลงเหลือหรอกครับ
อา
ส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นพวกพวกสารเคมีที่มันตกค้างอะไรพวกเนี้ย
ตกค้าง อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับว่ามันมันไม่มีใครการันตีเรื่องนี้ได้ใช่ครับเพราะว่าเราคงบอกไม่ได้ว่าในในแต่ละครั้งที่เราไปเก็บมันมา
ไม่มีใครการันตี อา อา
มันปนเปื้อนอะไรมาบ้างอ่าเราบอกไม่ได้
มันปนเปื้อนหรือเปล่า แล้วเราทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนเราก็ยังตอบไม่ได้
ใช่ครับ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 อันนั้นน่ะถูกต้อง
แต่ถ้า process เรา clean แบบฆ่าเชื้อแบบ
อา อาๆแต่แต่อย่าลืมว่าอันนั้นมันการันตีได้แต่มันไปเพิ่มต้นทุนไงครับ
มันก็การันตีได้ เออ ถูกครับ
อาในขณะที่มันเป็นวัสดุรีไซเคิลมันควรจะถูก
อืม อา มันควรจะถูก
อ่าถ้าเราไปเพิ่มขั้นตอนมันต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นอีก
ใช่
อ่าผมถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วงานของผมเนี่ยอ่าที่ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันเหมาะกับการไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ได้ไปใส่ของอ่า
อา ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ได้ของกิน
ไม่ได้ไปใส่ของกินไม่ได้ไปใส่ของใช้อ่า
อา ๆ
เราอาจจะสัมผัสกับมันมันก็เป็นแค่ผิวพลาสติกธรรมดาอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปทำกระถางต้นไม้ไปเลยก็จบ
อา โอ้
อ่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนั่นเลยถึงบอกว่าทำไมมันถึงหวยไปออกที่ผลิตภัณฑ์กลวง
ผลิตภัณฑ์กลวง
อ่าใช่ครับ
ก็คือหลอด
หลอดกาแฟฝาฝาขวดใช่ครับอันนั้น
กับฝา ฝาขวดนะครับ ที่เราเห็นทึบ ๆ เนี่ย
อันนั้นเด่นๆเลยครับใช่ครับเด่นๆ High Den
เป็น High-Dens นะครับเอามา เอามาขึ้น
High Density Polyethylene กับ Polypropylene ครับหลักๆเลยจะใช้ได้ดีมาก
อา ทำไมต้องเป็นเทคนิคการทำผลิตภัณฑ์กลวง การขึ้นรูปพลาสติกมีกี่แบบ
อ่า ครับผมผมเรียนอย่างงี้ครับว่า
ครับ เรียนผมหรือว่าเรียนผู้ฟัง
เรียนเรียนเรียนท่านผออ่าเรียนท่านผออย่างงี้ครับว่า
เออ โอเคครับ ครับ
กระบวนการขึ้นรูปพลาสติกเนี่ย
ครับ
มีเยอะมาก
ครับ
มีเยอะมากมีหลากหลายวิธีแต่ละวิธีเนี่ยมันก็ให้ความเหมาะสมกับลักษณะของผลิตภัณฑ์แตกต่างกันไป
อา ครับ ครับ
นะครับกระบวนการขึ้นรูปที่ใช้เยอะที่สุดเลยบนโลกเราเนี่ยคือกระบวนการฉีดขึ้นรูป
อา ครับ ฉีดขึ้นรูปอา
อ่าแต่การฉีดขึ้นรูปเนี่ยมันจะได้ผลิตภัณฑ์หลากหลายไซส์ครับตั้งแต่ชิ้นเล็กๆไปจนถึงชิ้นใหญ่ๆ
อา ครับ
แล้วก็มันมีต้นทุนในกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างแพง
สูงอา
ถูกต้องครับเครื่องจักรแพงแม่พิมพ์แพงอะไรอย่างเงี้ย
อา วัสดุ material มาใส่พลาสติกก็ต้องแพงใหม่ด้วยนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ แต่แต่มันใช้มันใช้วัสดุรีไซเคิลได้นะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าต้นทุนกระบวนการผลิตมันแพงเนื่องจากเครื่องจักรแพงแม่พิมพ์แพง
ได้อา มันแพง อา
ในขณะที่ผมมาสนใจผลิตภัณฑ์กลวงเนี่ยเพราะว่ากระบวนการขึ้นรูปของมันเนี่ยอ่าผมใช้วิธีขึ้นรูปแบบอ่าเราเรียกว่ากระบวนการขึ้นรูปแบบหมุน
อืม Roto
อ่ะ
อา แบบหมุน
Roto Molding ใช่ครับ
อา
ซึ่งมันคือวิธีการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์กลวงขนาดใหญ่
อา
อ่า
เล็กสุดไซซ์ไหน
เล็กสุดเล็ก ๆ ก็ทำได้นะครับอ่ะอย่างพวกพวกกระปุกออมสินอย่างเงี้ยทำได้แน่
อืม โอ้โฮเล็กมากเลยนะ
อ่ะพวกกระปุกออมสินทำได้
เล็กมาก
แต่ว่าถ้าเอาแบบใหญ่
เออ
ๆ เลยก็พวกแท้งน้ำระดับความจุเป็นหมื่นลิตรอ่ะ
โอ้ เป็นหมื่นลิตร
อ่ะ
เป็นห้าหมื่นลิตรก็มี
ใช่ครับมันมันมีมันมีคนทำขายใช่ครับ มันมีคนผลิตขายอยู่แล้วกระบวนการแบบเนี้ยมันเหมาะกับการทำผลิตภัณฑ์กลวงขนาดใหญ่
อาห้าหมื่นลิตรก็มี อา เหมาะกับรีไซเคิลด้วย
ครับ และ อ่าที่มันไปเหมาะกับรีไซเคิลเพราะว่ามันจะได้ใช้วัสดุรีไซเคิลเยอะไงครับ
อาอืม
อย่างที่ผมเรียนว่า injection molding อ่ะมันเหมาะกับการทำผลิตภัณฑ์เป็นชิ้น
อา
ซึ่งเขาไปเน้นผลิตภัณฑ์ที่ขนาดไม่ใหญ่มาก ฉะนั้นผมบอกว่ามันก็จะมีการเอาวัสดุรีไซเคิลไปใช้ในปริมาณไม่มากนัก
อา ครับ
แต่ถ้าเรามาทำเป็น roto mold อ่ะผมบอกว่าอย่าง
โอ้โฮใหญ่เลย
อย่างผมทำเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมต้องต้องใช้ฝาขวดประมาณสักสามถึงสี่กิโล
โอ้
กิโลกรัมนะครับ อ่าเป็นน้ำหนักสามถึงสี่กิโลกรัม
กิโลกรัม อา กี่ฝา
โอ้โห
โอ้โฮ มี โอ้โฮเป็นพันฝาเลย
โอ้โหเยอะครับ เยอะครับ อ่าผมผมเอาตัวอย่างที่มันใหญ่ขึ้นหน่อย อย่างเช่น
ครับ
กระถางต้นไม้
ครับ
อ่าที่มีความจุขนาด แปดสิบ ลิตร
อา
อ่าจะใช้ฝาขวดเกือบ สิบ กิโลครับแปด
โอ
กิ้โลถึง สิบ กิโล อ่า
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำผลิตภัณฑ์ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นอีก
อา
อ่าอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ใหญ่แท้งใหญ่
ใส่เข้าไปเยอะอีก อา
มันก็ต้องใช้วัสดุเยอะขึ้นอีก นั่นหมายถึงขยะพลาสติกมันก็จะถูกสะสม
นี่พูด หายไปเลย
อ่าสะสมในในในกองขยะน้อยลง
อา อา
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
นี่ผู้ชมทางบ้าน ถ้าใครมีหลอดมีฝาเนี่ย เตรียม เตรียม เตรียมเก็บแล้ว เตรียมเก็บแล้ว แล้วมีที่ไป มีเตรียมเก็บมาที่นี่แล้ว
<chuckles> ครับครับ เราเราเราก็ใช้เยอะนะครับเราใช้เยอะ
ใช้เยอะ
เราใช้เยอะ ผมผมเรียนอย่างนี้ ครั้งที่แล้วก็มีมีของ
เรียนเรียนผมหรือว่าเรียนผู้ฟัง
เรียนผู้ฟังครับ อันนี้อันนี้อ่าทางทาง
<laughs> ครับ
RMUTTRadio เนี่ยเคยเคยไปสัมภาษณ์ผมเรื่องเนี้ย
ครับ อา
ผมผมเคยเรียนไว้ก่อนครั้งครั้งที่แล้วนะครับว่า
ครับ
เราใช้วัสดุรีไซเคิล
ครับ
จำนวนเยอะมากในการเรียนการสอนของเราเรามีการสอนนักศึกษาในเรื่องของการขึ้นรูป
โอ้ เออ
นะครับ ซึ่งเรารับบริจาคนะครับ
มา ส่งมาที่เราได้เลย
อ่าอ่า ส่วนใหญ่เนี่ยผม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 เรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าเดี๋ยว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 จะมาเยอะ
มาที่คณะได้เลย ครับ
เราเรารับบริจาคฝาขวดครับ เรารับบริจาคฝาขวดเพราะเอามาใช้เป็นวัสดุฝึกได้
อืม อา
นะครับ ส่วนหลอดกาแฟเนี่ยเรายังไม่รับเพราะว่าหลอดกาแฟเนี่ยอ่าใช่ครับมันจะต้องมีกระบวนการของมันต่างหาก
เราไม่มีทำความสะอาด อาๆ
เราก็เลยยังไม่ใช้และอีกอย่างหนึ่งคือหลอดกาแฟเนี่ยมันมีวิสาหกิจชุมชนเข้าไปทำอย่างอื่น
อา
อ่าเราก็เลยมาสนใจที่ฝาขวดก่อนอ่า
ฝาขวดก่อนอืม
เราเก็บรวบรวมได้ถุงหนึ่งไม่ต้องเยอะแล้วครับ
อา
อ่าสิบยี่สิบฝาไม่รู้จะไปทำอะไร
อา
ส่งมาเลยครับ ส่งไปรษณีย์มาก็ได้ส่งมาที่มหาลัยนะครับ
ส่งมาเลย ส่งไปรษณีย์ ครับ
มาถึงมหาลัยมหาลัยแกะดูรู้เป็นฝาขวดเขารู้เองครับว่าส่งไปที่ไหน
อาส่งมาที่
อ่า
สวพ. ได้เลย
อ่าได้เลยครับได้เลยครับ
อา
อันนี้เรารับอ่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราขึ้นรูปได้จากการเรียนการสอน
ครับ ครับ
เราก็เอาไปมอบให้กับชุมชน
อา ไปบริจาคให้ชุมชน
เอาไปมอบให้กับถูกต้องครับพวกหน่วยงานที่เขาต้องการ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น
โรงเรียน
โรงเรียน
อา วัดอา
วัด โรงพยาบาลอ่าที่เขาอยากได้เก้าอี้นั่งคอยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ อา นอกจากที่จะเอามาทำเป็นการเรียนการสอนเนี่ยเราก็ไปบริจาคได้
ครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้เราเราก็มีพันธมิตรเยอะนะครับพันธมิตรเราหมายถึงคนที่พอรู้อยู่ว่าเราใช้ประโยชน์เนี่ยครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่เขาเขาเก็บฝาขวดแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไร
อา
ด้วยความที่เขาอาจจะเก็บได้สักกิโลนึงนะครับ
อา
ทำไม ทำไม เอ่อ เอาไปทำอะไรดี ไปขายก็ไม่มีคนรับซื้อ
ครับ ทำไม
นะครับ ปัญหาของการไม่รับซื้อเนี่ยเพราะว่า
ทำไมไปข ผมมีฝาขวดผมไปขายไม่ได้
ประเด็นคืออย่างงี้ครับ ประเด็นคือฝาขวดมันขนาดเล็ก
อา
อ่า ถ้าเรา เราแยกเก็บเนี่ย
อืม
ต่อคนเนี่ยเราแยกเก็บได้ไม่เยอะหรอกครับ
อา
อ่า ผม ผมยกตัวอย่างงี้นะครับ
กินน้ำมาก็ได้นิดหน่อย
อ่าถ้าเราถ้าเราซื้อน้ำขวดดื่มทุกวัน
อาครับ
วันละสอง ขวด
ครับ
อ่า เราก็คงมีสะสมวันละ สอง ฝา
อา
อ่า เดือนหนึ่งจะได้สักกี่ฝาหกสิบ
หกสิบฝา
ฝา
เออ ร้อยหนึ่ง เอาไปทำอะไรได้
มันยังหลักมันยังหลักเป็นกำอยู่เลยนะครับ
ฮะ
อ่ามันมัน
เป็นกรัมเลย
มันอ่ามันทำอะไรไม่ได้อะครับมันทำอะไรได้น้อยมาก
เออทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยไม่ ไม่รับซื้อ อย่างงี้เหรอ?
ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าเรารวบรวมกัน
เออ
เยอะ ๆ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเนี่ย
ครับ
มี มีผู้ชมทางบ้านที่
ครับ
อ่า แกรวบรวมเก็บของแกอยู่แล้ว
เออ
แล้วแกไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่ออ่า
อยู่ในชุมชน
อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในบ้านแกเลย
เออๆ
แกเก็บมาได้เดือนหนึ่ง
ครับ
แกก็ส่งไปรษณีย์มาให้ผมที
เออ
อ่า ได้มาสัก สี่ร้อยห้าร้อย กรัม
อา ก็ผสมผสานกันไป
โอ้ นั่นนั่นนั่นก็เป็น เป็นพันฝานะ
ครับ โอ้โฮ
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยเราก็มาใช้รวมกับของคนอื่น
ครับ ครับ
อ่า มันก็ได้ปริมาณเยอะ
เออ
ซึ่งเราพอที่จะไปใช้เป็นวัสดุฝึกที่
ทำอะไรได้เยอะเลย
อ่าให้นัก นักศึกษาของเราใช้ในการเรียนการสอนของเรา
ครับ
ต้องไปเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำความสะอาด การบดลดขนาด
ครับ
ไปจนถึงกระบวนการขึ้นรูป แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมา
ครับ
เราก็ไปมอบต่อกับคนที่เขาต้องการ
อา
อ่า อะไรอย่างงี้เป็นต้น
นี่เรายังไม่ถึงขั้นตอนในการผลิตเลยนะ ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
<laughs>
วันนี้ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าออเดิร์ฟก่อนในสัปดาห์นี้
อะฮะอะฮะ อะฮะ
ผมว่าเราต้องมีอีกสัปดาห์หน้า
อะฮะอะฮะครับ
นะครับก็ใน ในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น overall ให้เห็นภาพก่อนนอกจากให้องค์ความรู้เรื่องของ
<chuckles> ครับ
เอ่อ หก ชนิดของรีไซเคิลนะครับ
ครับ
แล้วก็อีก
ครับ
เจ็ด ชนิดอื่นๆนะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยให้กับทางผู้ชมผู้ฟังได้มีความรู้เกี่ยวกับรีไซเคิลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการนำนะครับของเศษ เอ่อ ฝากับเศษหลอดที่มาทำ
ครับ
นะครับ สามารถที่ทำได้นะฮะ ทำได้อย่างไร
อืม
ทำอะไรได้บ้าง เป็นธุรกิจอะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
เชิญเดี๋ยวเราไปรับฟังใน อี พี หน้านะครับในสัปดาห์หน้านะครับ
อาครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ น่าเสียดายมากนะครับ ก็กำลังมันเลยนะฮะ กำลังมันกันเลยนะฮะ
<laughs>
กำลังมันกันเลยก็ต้องบอกว่าไปติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับ ก็สำหรับ Research Focus วันนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ เนื้อหาของอาทิตย์นี้นะครับ ก็ยังเป็นหน้าที่ติดตามนะครับ กับอยู่ผมนะครับ กับอาจารย์ช้างนะครับ ก็ติดตามชมในใน อี พี หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ แปดโมงเช้านะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ Innovation for Life นะครับ นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจงานวิจัยนะครับ หรืออยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ พัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับด้านไหนนะครับ ก็ติดต่อมาทางแฟนเพจของเราได้เลยนะครับ ของสถาบันวิจัยและพัฒนามทรธัญบุรีนะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ อาร์ ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็สามารถชมย้อนหลังนะครับทาง Facebook ของเราด้วยนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับ เรามีอีกช่องทางหนึ่งเป็น YouTube นะครับ เป็น RMUTT Radio นะครับ และเรามีคลิปสั้นๆ เป็น TikTok นะครับ ใน TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับ RMUTT Radio นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับรองศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับ และก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณรงค์ชัยโอเจริญนะครับ พร้อมทีมงานทุกคนขอกราบลาเจอกันในปีหน้านะครับยังไม่ไปไหนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และสถาบันวิจัยและพัฒนามทรธัญบุรี